ธรรมะวันละนิดชีวิตแจ่มใส และในวันนี้อาตมาภาพก็จะได้น้อมนำในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะได้โปรดท่านพุทธศาสนิกเมธีท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย จะได้น้อมนำไปคิดพิจารณา น้อมนำไปประพฤติวัดปฏิบัติด้วยความไม่ประมาทสืบทอดต่อไป ดังจะได้กล่าวต่อไปว่าครั้งหนึ่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรง แวดล้อมไปด้วยพระภิกษุสงฆ์เป็นจำนวนมาก พระองค์ก็ทรงประทับนั่งอยู่บนหิน อันเป็นรมณียสถานเป็นสถานที่สวยงามตามธรรมชาติเพราะว่าอยู่ในละแวกป่าใกล้สระอโนดาต และก็ตลบอบอวนหอมหวนไปด้วยกลิ่นดอกไม้ต่างๆนานามากมายหลากหลายสายพันธุ์ พระองค์ก็ทรงตรัสแก่พระภิกษุทั้งหลายว่าเหตุผลที่เรานั้น ถ้าพูดตามภาษาบ้านเราก็คือปวดหลัง เหตุผลที่พระพุทธเจ้านั้นพระองค์ทรงปวดหลัง ก็เพราะเคยสร้างบาปกรรมเอาไว้ในอดีตชาติ เรื่องก็มีอยู่ว่าครั้งหนึ่ง เราได้เป็นพระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลคหบดี เป็นผู้มีกำลังมาก แต่ตัวของเรานั้น เตี้ย ต่อมาก็มีบุรุษผู้หนึ่งมีร่างกายกำยำร่างกายบึกบึนแข็งแรง เขาเป็นนักมวยปล้ำเขามีความชำนาญมีความสามารถมีฝีมือ เดินชกมวยปล้ำไปทั่วทุกสถานที่ทั่วทุกหย่อมหญ้า แล้วก็ได้รับชัยชนะเรื่อยมาทั้งคามนิคมราชธานีก็ตามหรือพูดง่ายๆว่า ทุกเจ็ดย่านน้ำจะชกมวยตามชนบทก็ตามในเมืองก็ตามเขาก็ได้รับชัยชนะอยู่ตลอดเวลา เพราะความแข็งแรงความสามารถเชี่ยวชาญชำนาญแล้วก็มีฝีมือ ชกมวยด้วยสติด้วยปัญญาของเขา มีความชาญฉลาดในการต่อสู้ เขาก็เดินชกมวยปล้ำเช่นนี้ไปทั่วชมพูทวีปและแล้ววันหนึ่งเขาก็ได้เข้ามาสู่เมืองของเราที่อาศัยอยู่ แล้วก็ได้ มาชกมวย กับคน คนหนึ่งหรือว่าบุรุษคนหนึ่ง ในเมืองของเรา แล้วเขาก็ได้รับชัยชนะ เราได้แลเห็นบุรุษที่มีความพ่ายแพ้ก็เกิดความสงสารเห็นความเจ็บปวดทรมาน และแล้วบุรุษผู้ที่มีชัยชนะ ก็จะเดินจากเมืองของเราไป เราก็จึงเดินเข้าไปหา แล้วก็บอกกับท่านว่าเราอยากจะ สู้กับท่าน อยากจะชกมวยปล้ำกับท่าน ต่อมาก็จับมือกันเสร็จ บุรุษผู้นั้นก็ยังเยาะเย้ยยังพูดว่า ขนาดคนที่ตัวใหญ่กว่าเจ้าเราก็ยังล้มมาแล้วนับภาษาอะไรกับเจ้าตัวแค่นี้ ไม่พอขนามือของเรา ต่อมาก็เริ่มชกมวยปล้ำ ชกกันไปชกกันมา เราก็ได้ยกบุรุษผู้นั้น ขึ้นบนอากาศ ยกขึ้นเสร็จแล้วเราก็ได้ ทุ่มลงไป บุรุษที่มีร่างกายกำยำบึกบึนนั้นก็ มีผลกระทบต่อกระดูกไหล่ แล้วก็หลัง ทำให้มีความทุกข์ทรมาน เราก็จึงได้ เดินไปบอกว่าต่อแต่จากนี้ไปเจ้าอย่า กระทำอย่างนี้อีกอย่าไปเบียดเบียนใครอย่างนี้อีก สิ่งที่เจ้าทำนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ดีผู้อื่นนั้น เขาก็ มีความทุกข์ถ้าเขาเจ็บปวด สิ่งที่เจ้าได้รับชัยชนะเจ้ามีความสุขแต่คนอื่นเขามีความทุกข์ เขาเจ็บเขาปวดเจ้าจงเลิกทำ เลิกกระทำการชกมวยปล้ำ ผู้คนทั้งหลายก็พากันโห่ร้องพากันยกย่องสรรเสริญ ต่อตัวเรา บางคนก็ มอบทรัพย์บ้างบางคนก็มอบ ของดีมีราคาให้แก่ตัวเรา นี่จึงเป็นผลบาปเศษวิบากกรรมเหล่านี้จึงส่งผลให้มาชาตินี้ เรานั้น ถ้าพูดตามภาษาบ้านเราพระองค์ก็ทรงปวดหลังแม้แต่ครั้งหนึ่งพระองค์ทรงแสดงธรรม แสดงธรรมยังไม่จบแต่ว่าทรงปวดหลังมาก จึงตรัสให้พระสารีบุตรและก็พระโมคคัลลานะมาแสดงธรรมพระองค์ก็ทรงตรัสแก่พระอานนท์ให้ปูจีวร พระองค์ก็ทรงเสด็จบรรทมด้วยความที่พระองค์ทรงปวดหลัง นี่แหละโยม คนเรา เจ็บป่วย ด้วยโรคอะไรก็ตาม อยู่ในร่างกายของเรา ญาติโยมทั้งหลายล้วนแล้วแต่มีเหตุปัจจัยมาทั้งสิ้นทีเดียว เราเคยสร้างกรรมเอาไว้ กรรมดีก็เรียกว่ากุศลกรรมได้ก่อร่างสร้างคุณงามความดีเอาไว้ก็ส่งผลหนุนนำให้เรานั้น ได้มีความเจริญมีความร่มเย็นเป็นสุข หากกระทำกรรมไม่ดีเรียกว่าอกุศลกรรม กรรมนี้ก็ส่งผลให้เราเกิดมาชาตินี้ ก็จะแลเห็นเป็นไปต่างๆนานา บางคนก็ มีความสมหวังบางคนก็ไม่มีความสมหวังล้วนแล้วแต่เป็นเหตุปัจจัยของวิบากกรรมทั้งสิ้น โดยเฉพาะคนป่วยนี่น่าสงสารญาติโยมทั้งหลาย เราเห็นเวทนาความเจ็บป่วยของเขาเหล่านั้น มีความทุกข์มีความทรมาน โดยโรคบางโรคไม่สามารถที่จะเยียวยารักษาได้ เพียงประคับประคองไปตามกาลเวลาเท่านั้น พอถึงคราวถึงเวลา ก็ต้องล้มหายตายจากโลกนี้ไป เศษกรรมนี้ไม่เคยเลือกว่าใครจะเป็นคนรวยใครจะเป็นคนจน ถ้าคุณสร้างกรรมไม่ดี นะกรรมนั้น เป็นกลางที่สุด ไม่เคยเลือกชั้นวรรณะ นะถ้าคนไหนได้กระทำความผิดคิดชั่วไม่กลัวบาป เมื่อถึงคราวถึงเวลาแล้วเศษกรรมเหล่านั้นก็จะตามเป็นผลตามสนอง ทำให้เราเจ็บป่วย คนไหนไม่เจ็บไม่ป่วยนับว่าโชคดี คนไหนไม่เคยเข้าโรงพยาบาล ไม่เคยกินยา โยมถือว่าท่านได้ โชคดีแล้ว นะ บางคนนี่น่าสงสาร หมอนัด ไปที่โรงพยาบาล บางทีก็เดือนหนึ่งหลายครั้งโดยเฉพาะโยมที่ต้องฟอกไต ไปอาทิตย์หนึ่งก็ 2-3 ครั้ง บางญาติบางโยมก็หมอนัดกินยาแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็เป็นกำกำเช้าก็กินกำหนึ่งเที่ยงก็กำหนึ่งเย็นก็กำหนึ่ง กินยาอยู่เช่นนั้นไม่กินก็ไม่ได้มากมายหลากหลายโรคบางท่านก็ไม่ได้เป็นโรคโรคเดียว ไม่รู้ว่าโรคอะไรมากมายหลากหลายทีเดียวโยมมารวมอยู่ในตัวของตน นะ ก็ต้องกินยามากมายกินยาเป็นกำกำ นี่ญาติโยมทั้งหลายได้แลเห็นว่าสิ่งที่เราเป็นกันอยู่เช่นนี้สิ่งที่เราป่วยกันอยู่เพราะวิบากกรรมทั้งสิ้นทีเดียวที่ส่งผล ให้เราเจ็บไข้ได้ป่วย อาตมาภาพได้กล่าวเล่าสู่กันฟังให้ญาติโยมได้ยินได้ฟังตรงนี้ ก็หวังว่าคงจะได้เกิดสติเกิดปัญญาเราก็จะได้ไม่ประมาท จะได้เกิดความ ละอายแก่ใจเกรงกลัวต่อบาป ไม่กล้ากระทำความผิดคิดชั่ว แล้วก็มีความกลัวต่อบาป เพราะว่ากระทำบาปไปแล้วเศษบาปกรรมนั้นมันก็จะต้องตามสนองเราไม่วันใดก็วันหนึ่ง ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร